โอ้ ผีน้อย ผีน้อย ใบละ120ผีน้อยกบชัยโยใบละ120ทุกคน ผีน้อยกบชัยโยว่าสั่น120อันนี้เป็นเซ็ต120มาซื้อลอตเตอรี่ ผีน้อยข่อยยอม มันยอมคักเนี่ย
24ไม่มีเลยบอก
ผีน้อยอันนี้ผีน้อยนะครับ
24เหลือ2ใบ
ดูราคาผีน้อยสวัสดีพี่น้องปองไปสุภุสุคน
หมดแล้วใช่ไหมเหลือแค่นี้
สวัสดีพี่น้อง700คนนะครับ
เป็นชุดก็ไม่มีแล้ว
800แล้ว อ่ะเข้ามา ขายดีไหมครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ขายดี
เดี๋ยวนะใช่ที่มาซื้อ79พี่ไหม
ใช่
ใช่ใช่ไหม
เดี๋ยวพี่รู้ไหมรวยที่ไหนล่ะผมได้97
รวย รวยเลย
79ผมไม่ได้เอา
จริงเหรอพี่ว่าเรานะได้ไป
โอ้โหเสียใจมากเลย
แล้วต้องเยอะด้วย
แล้วตั้งเยอะแล้ว97หมดเลยแล้วไม่มี79สักใบ
จริงเหรอ
จริงพี่
พี่คิดถึงอยู่แล้วนี่สองคนเนี่ยนะ
เหมาหมดเลยวันนั้น
ผมน่าเสียใจบักคักเลย
พี่ว่าโอ้โหน้องรวยแน่เลยเนี่ย
กลับไปดูเอ้า
เอามีแต่97 97เป็น50 60
เรียบเลย
โอ้โหบานเลยอ่ะ
มาเลยแหละวันนั้นเหมาไปหมดเลย
แค่นั้น
แต่หวยออก79เอางง
พี่
ก็เลยบ่ถือกจากใบ
ยังคิดอยู่ทุกวันนี้เลยนะว่าเรารวยแน่เลยสองคนนี้เราไม่มาหาพี่เลยนะ
นี่แหละได้โอกาสแล้ว
ครับ
แล้วก็
อันนี้คื
เดี๋ยวพี่หาให้นะคะ24
อผีน้อย ทุกคนสวัสดีครับ
24
เดี๋ยวงวดหน้านะงวดหน้างวดวันที่1เดี๋ยวผมไลฟ์สดเหมือนเดิมออกพรรษาแล้วพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้มาช้อปปิ้งลอตเตอรี่
คุยกันนะ
สวัสดีครับทุกคนผีน้อยเบิ่งราคาผีน้อย
24มี4ใบค่ะ
รับครับ
ถึงเลยนะคะ
เป็นไร
อันนี้ราคาผีน้อย อันนี้ชุด2ใบราคาผีน้อย คือถ้าเป็นผีน้อยนี่คือจะแพงทันทีเลย
ลูกพี่น่ะ น้องน่ะลูกพี่ยังบอกเอ้ยพี่สองคนต้องรวยเลย
ต้องรวยแน่เลย เหมาไปหมดเลยวันนั้น
ผีน้อยทุกคน ทุกคนพี่น้อง อันนี้คือผีน้อย
ตัวไหนอีกคะ
อันนี้คือ5ใบผีน้อย ปกติ5ใบเนี่ยซื้อ550นะ ปกติ5ใบแบบไม่ใช่ผีน้อยนะ550ไม่ใช่ผีน้อยไม่ใช่กบนะ อันนี้5ใบคือ800ตาแตกตาแตนมาก มันบ่ต้องผีน้อยก็ได้หรอมะ หรือ บ่เห็นอาจารย์นานแล้วว่าสวัสดีทุกคนคิดฮอดคิดฮอดบ่ผมบ่ได้ไลฟ์สดบักโดด3 เดือนแหม3 เดือนคิดฮอดบ่เดี๋ยวผมสิซื้อลอตเตอรี่ก่อน เอาเมื่อกี้เห็นตองหนึ่ง
มีได้เลยครับ
มี นี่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 
เก๋มาก
เอามา สิ เลาะซื้อลอตเตอรี่งวดนี้พี่น้อง จะเลาะซื้อลอตเตอรี่403หามึงดู403
403
403 304 304 403นี่บ่
หาอยู่แป๊บ
พี่น้อง
703
พี่น้อยแถวบ้านซุ้มเจ้าราคาคักบอ
503 630
403หาเบิ่งดู
ป้า อะไรยังลอตเตอรี่ยังอยู่เยอะอยู่
เออมันยังเหลือเยอะมันก็เลยหายาก มีแต่003เนี่ย603อ่ะเนี่ย603 340นี่ไง5 ใบ700เลยเหรอ มันผีหน่อยบอก
บอก
กบเหรอ
บอก
เอาไปเลยเอา คิดฮอดหลายว่าสั้น พี่น้อง ทำไมตำรวจไม่จับล่ะ ขายราคาแพงอะเหรอ
ไม่รู้สิ
มันก็ใบละ80อยู่ได้พี่น้อง แต่ว่ามันก็แล้วแต่ความพึงพอใจของคนอยากซื้อแหม พอแล้วมั้ง พอแล้วเอาไว้แบบไปที่นั่นที่นี่ค่อยซื้อเอามา เอาไป มีอะไรบ้างครับของผมที่ซื้อไป
เดี๋ยวนะคะนับใบเดี่ยวก่อนนะคะ
ครับ
1 2 4ใบเดี่ยว4ใบ 4 0 2 3 4
24เกลี้ยงแล้ว
บวก600 600บวก 400บวก400บวก450บวก450บวก700บวก250 3,650ค่ะ
3650
ค่ะ
โอเคครับ ทุกคนครับ บ่ได้พ้อกันโดด มหาแสง ไม่ได้เจอกันนะโอ้สิวขึ้น มาซื้อลอตเตอรี่นะครับเดี๋ยวไลฟ์สดแนวทางเราจะเจอกัน งวดวันที่1 ตุลานะครับก็คือตามที่ผมบอกเลยก็คือ หลังออกพรรษานะครับหลังออกพรรษาผมก็สิมาไลฟ์สดคือเก่านะครับหลังออกพรรษาผมก็จะมา ไลฟ์สดเหมือนเดิมก็คือออกพรรษามันออกพรรษาวันที่24ออกพรรษาวันที่24นะครับ กับ25 26 27หลังจากนั้นไปผมก็จะกลับมาเป็นปกติ นะครับ รับปั่นบาคาร่าและสล็อตให้ฟรีๆวะสันไม่ไงอันนี้ผมบอกเด้อสิมาปั่นบาคาหลอกบาคาร่าอย่างนี้นี่
การยืนห่างกัน 1-2 เมตร รวมถึงหมั่นล้างมือหลังการสัมผัส
ขนาดซื้อที่กองสลากยังแพงเลยค่ะใช่ไหม มันแพง พี่น้องครับมันแพง ยิ่งกบชัยโยยิ่งอะไรพวกนี้ยิ่งแพงนะครับเดี๋ยวทุกคนเราจะมาเจอกันในไลฟ์สดแนวทางนะครับก็คืองวดวันที่1งวดวันที่1นะครับเราจะเจอกัน แน่นอนเจอกันแน่นอนแต่ว่า วันที่31ตุลาผมจะไปทำโรงทานนะครับก็คือประจำปีอยู่แล้ว ผมจะทำโรงทาน กำลังคิดอยู่ว่าจะทำส้มตำไก่ย่างส้มตำหรือว่าไก่ย่างซื่อๆหรือว่าจังใด คิดอยู่ว่าสิเฮ็ดจังใดดีว่าสิเฮ็ดอัน โรงทานอย่างนะครับอยู่ที่วัดป่าหนองไผ่เหมือนเดิม นะครับปีที่แล้วก็ทำปีที่แล้วไก่500กิโล ทำไก่ย่าง500กิโลปีนี้ เบิ่งก่อนเพราะว่ามีกฐิน ดูไหม เพราะว่ามีกฐิน องค์โสมนะครับกฐินองค์โสม มาด้วยแล้วก็อายุวัฒนมงคลหลวงปู่ด้วยก็เลยบอกแบบว่า ก็เลยสิเฮ็ดโรงทานน่ะแม่พี่น้อง อาจารย์ผอมลงผมอ้วนขึ้น อันไม่ไงน้ำฝน ค่อยอ้วนขึ้นน้ำหนักเพิ่มขึ้นกิโลหนึ่ง
403มันไม่มี
ใน403
304แล้วต้องหา304ไม่ใช่บอก403 304
ป้าออกพรรษา21หรอไม่ใช่24หรอ เอา21กับ21
ก็คือเก้า
ก็เจอกัน วันที่1คือเก่า วันที่1คือเก่าครับ คิดถึงข่าวสั้น21กับ21พี่น้อง ท่วงครับ โรงทานนะครับโรงทานของที่ผมจะทำเนี่ย ที่แน่ๆเนี่ยทำไก่ย่างนะครับทำไก่ย่างเพราะว่ารู้สึกว่าสนุกกับการทำไก่ย่างปีที่แล้ว ปีกายนี่เฮ็ดไก่ย่างพี่น้องอุ้ยคนหลายบักคักเลยคนต่อคิวยาวบักคักเลยคนอยากได้